คือเมื่อเช้ามี calling มาแล้วอยากจะแชร์มากเลยทุกคน มันเป็นเรื่องที่ ค่อนข้างลึกนิดนึงเนาะแต่ก็อยากจะแชร์ คือเมื่อเช้าแปลกเนาะมันไม่แปลกหรอกแต่ว่าเราจะไม่ค่อยสังเกตกัน เวลาที่เรารู้สึกผ่อนคลาย เวลาที่เรารู้สึกได้อยู่กับตัวเองอยู่จิตอยู่กับตัวเองอะทุกคนมันจะเกิดการ connect ตัวเอง พอเราเกิดการ connect อะ มันเหมือนเราเปิดเรดาร์รับสารจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะเออไม่เชื่อไม่เป็นไรนะคะ ก็คุยผ่านไปสนุกสนุกเนาะ ทีนี้ตอนอาบน้ำน่ะก็คือเรารู้สึกว่าเราผ่อนคลายใช่ไหมมันมีเสียงมันมีคำพูดมาว่าไม่ใช่เป็นเสียง แต่มันเป็นความรู้สึก แล้วมันเป็นความรู้สึกที่ เพื่อนๆจิตวิญญาณเขา เพื่อนๆ ที่อยู่ในเส้นทางจิตวิญญาณเนาะมีปัญหาเรื่องกับลูก มีปัญหากับลูกใช่ไหม เสร็จแล้วพอเราเข้ามาในเส้นทางการพัฒนาตัวเอง หรือว่าสายจิตวิญญาณอะ อะไรที่เรายังก้าวข้ามผ่านไม่ได้อะเราจะรู้สึกติดใช่ไหมทุกคน ทีเนี้ยพอเราอยู่ ในเส้นทางนี้มันจะรู้สึกว่า ดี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 ต้องดีต้องดีอย่างเดียว แต่พอเราไปเจอสถานการณ์ที่แบบ เราไปอยู่เราถูกทางโลกกระทบมา เสร็จแล้วเรารู้สึกนอย รู้สึกแบบว่า ทำไมเราถึงก้าวข้ามผ่านเรื่องนี้ไม่ได้ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัวทุกคน บางทีลูกเราอ่ะ เขาจะทำให้เราไม่พอใจหรือว่ามาชอบมากระตุ้นให้ความเป็นมนุษย์แม่น่ะ แสดงธาตุแท้ออกมา แสดงอีกมุมหนึ่งอีกมุม ทุกคนมนุษย์ทุกคนอ่ะ จะมีอยู่สองมุมเสมอ มีขาวมีดำมีมุมมืด มีมุมสว่างใช่ไหม ทีนี้พอวันหนึ่งเราถูกโลกภายนอกกระตุ้นน่ะ มันทำให้เราเอาง่าย ๆ คือลูกเรานี่แหละ จะทำให้เราอ่ะ คือทุกคนมนุษย์ทุกคนน่ะ จะเป็นเหรียญสองด้านเสมอ ไม่ใช่ว่า โอ้เป็นคนดีแล้วจะไม่มีมุมที่เขาไม่แสดงออกมา หรือว่าแบบมองหรือว่าอีกมุมหนึ่งที่เรามองคนแบบ คนที่เรามองว่าเออเป็นคนไม่ดีอ่ะ แต่มุมเขาจะมีอีกมุมหนึ่งที่เป็นมุมสีขาว อีกด้านหนึ่งที่เราไม่รู้จักเขา และเราก็ เออไม่มีทางรู้จักเขาอ่ะ แต่เราเห็นแต่แบบภายนอกว่า เออ เป็นคนไม่ดีนะ แต่เราจะไม่ได้เห็นอีกมุมหนึ่งซึ่ง เชื่อว่าทุกคนน่ะ มีสิ่งดีๆในตัวเองทุกคนมนุษย์ในทุกคนมีสิ่งดีๆ เสมออยู่แล้วทุกคนแล้ว ทุกคนน่ะเป็นเหรียญสองด้านใช่ไหมแล้วแต่ว่าวันหนึ่งเราอ่ะ จะได้ใช้หน้าจะได้โชว์หรือว่าจะได้แสดงหน้าไหนออกมาแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเราถูกโลกภายนอกกระทบหรือว่ากระตุ้น เราจะได้เห็นมุมนั้น ทีเนี้ยแล้วหลายคนอ่ะจะไม่ยอมรับว่าตัวเองมีมุมมืดอยู่ซึ่งมันเขาเรียกว่ามันเป็นการไม่สมดุลนะคะทุกคน จะไม่ได้เรียกว่ามันไม่ดีแต่มันเป็นการที่ว่าถ้าเราไม่ยอมรับมุมมืดของเราอ่ะว่าเราก็เป็นคนขี้โมโหนะว่าเราก็เป็นเฮ้ยมุมนี้กูมีนะเว้ยกูมีมุมที่แบบไม่น่ารักต่อคนอื่น ถ้าเราไม่ยอมรับตรงเนี้ย ไม่ยอมรับตัวเองอ่ะคือชีวิตเราจะไม่สมดุล คือไม่สมดุลอะไรไม่สมดุลว่า เวลาเราจะยอมรับแต่สิ่งดีๆที่เราแสดงออกมาใช่ไหมพอมุมไม่ดีเราไม่ถูกตัวเองยอมรับอ่ะ จะเป็นการ เขาเรียกอะไรจะเป็นการทำให้เราอ่ะแสดงตัวตนออกไม่ทั้งหมด แล้วเกิดการตัดสินตัวเองว่าเฮ้ยมุมนี้มุมไม่ดีกูนะกูจะไม่แสดงออก อันเนี้ยทุกคนมันอาจจะลึกนิดนึงมันเป็นเรื่องของแบบ จิตวิญญาณเนาะมันเป็นเรื่องของจิตวิญญาณที่ จิตวิญญาณคือจิตเดิมแท้จิต เป็นจิตเด็กอะทุกคนจิตที่เราเกิดมาอูแวะอูแวะนั่นน่ะคือจิตเด็ก จิตเด็กที่มันบริสุทธิ์มันใสไร้เดียงสามันมีแต่ความรักมันมีแต่ความเมตตา ทำไมถึงว่าเป็นบริสุทธิ์เพราะว่าเราจะไม่มีความกลัวเราจะไม่มีความโกรธเนาะเด็กอะเด็กอูแวะอูแวะเกิดมาน่ะเขาจะไม่รู้จัก แต่พอเราเติบโตมาน่ะพ่อกับแม่จะสั่งพ่อกับแม่จะสอนว่าเฮ้ยอย่าไปตรงนั้นนะมันอันตรายมันน่ากลัว ทีเนี้ยเด็กก็เลยเริ่มเรียนรู้ว่าอ๋อสิ่งนี้มันคือความน่ากลัวนะ อย่าไปที่มืดนะอย่าไปในที่อันตรายนะ อันเนี้ยคือ มันไม่ใช่เรื่องผิดนะทุกคนมันไม่ใช่เรื่องผิด แต่มันเป็นแค่ จุดเริ่มต้นของชีวิตอะของเด็กคนหนึ่งที่ได้เริ่มเรียนรู้ว่า อ๋อถ้าไปตรงเนี้ยถ้าเดิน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  ไม่พ้นไม้ตรงเนี้ยจะล้มนะแล้วจะเจ็บนะ อันนี้ทุกคนมันอาจจะลึกนิดนึงแต่ว่าเราก็ฟังผ่านๆไปก็ได้เนาะไม่ต้องไปจำ แต่ให้รู้ว่ามนุษย์ทุกคนน่ะจริงๆแล้วอ่ะ เกิดมาน่ะด้วยความรักความบริสุทธิ์มีแต่ความรักมีแต่ความเมตตาและมีแต่ความรักที่ไร้เงื่อนไข ทีนี้พอมาถึงทางโลกเนาะ ที่มาแชร์ว่า พอในเรื่องความสัมพันธ์ เวลาลูกเราอ่ะ มากระตุ้นหรือว่าทำบางสิ่งบางอย่างให้เราไม่พอใจแล้วเราได้สาดคำพูดบางคำพูดที่เป็นอารมณ์เราอ่ะไปให้ลูก มันทำให้เกิดแบบลูกเรามองว่าเหมือนเราไม่รักอ่ะทุกคน บางคำพูดของเราที่เราสื่อสารกับลูกไป เราไม่รู้หรอกว่าคำพูดไหน ที่มันไปอยู่จิตใต้สำนึกของลูกเราแล้วลูกเราเขาคิดว่าเราไม่รักอะทุกคน เราอาจจะทำตอนนั้นอะเรารักแหละเรารักลูกอยู่แล้วแต่คำพูดอะมันเป็นพลังงาน เอาสังเกตก็ได้ถ้าใครแบบว่าให้กำลังใจเราดีหรือพูด ในสิ่งที่ดีๆให้เราอะเราก็จะรู้สึกชื่นชมยินดีหรือว่าภูมิใจพอใจใช่ไหม เช่นเดียวกันทุกคนในขณะเดียวกันถ้าเราได้ยินคำพูดไม่ดีอะยังไงมันก็ติดในความรู้สึกของเด็กคนคนหนึ่งอะ ที่เขารับสิ่งนั้นไปโดยที่เขาไม่รู้ว่าเขาไม่เข้าใจหรอกว่าแม่มันโกรธนะ เขารู้แต่ว่าแม่น่ะ ใช้คำพูดที่รุนแรงกับเขา แล้วมันทำให้เขาอ่ะเกิดไปอยู่ในจิตใต้สำนึกเขาแล้วมันก็ติดตัวกับเขาไปว่า เฮ้ยมันมีมุมนึงนะที่แม่พูดแบบนี้แล้วเหมือนแม่ไม่รักอ่ะทุกคน ทีนี้แต่จุดที่มันลึกกว่านั้นก็คือ ในวันที่ลูกเขาได้ยินบางคำของเราใช่ไหมทุกคนแล้วคำนั้นอ่ะมันออกมาจากอารมณ์เราอ่ะ เขาไม่รู้หรอกว่าอะไร ก็เพราะเธอทำให้ฉันขึ้นอย่างเงี้ยเขาไม่รู้ทุกคนเขารู้แต่อารมณ์ที่เราส่งออกไปว่ามันกระแทกว่ามันเจ็บ มันมีผลต่ออารมณ์ความรู้สึกเขานะเราไม่รู้ เขาไม่รู้ใช่ไหมทีนี้ในวันที่เราบอกว่าเราจะพัฒนาตัวเอง เราเกิดรู้สึกเสียใจกับคำพูดเรา สิ่งที่เราจะสามารถทำได้สิ่งที่เราสามารถจะเยียวยาไม่ว่าทั้งตัวเราก่อนหรือว่าลูก ก็คืออันดับแรกเราต้องให้อภัยตัวเองก่อนนะทุกคนให้อภัยก่อนว่า ต่อให้ฉันบอกว่าฉัน อยากจะพัฒนาตัวเองแต่อารมณ์มันเป็นอารมณ์มืดที่ฉันน่ะมันได้เห็นว่าฉันมันดีมากเลยนะทุกคนที่เราแสดงออกไปแล้วเราเห็นน่ะเราเห็นว่าเราตะโกนใส่ลูกว่าเราตะคอกใส่ลูกแล้วเราเห็น พอเราเห็นตัวเองว่าเฮ้ยอันนี้มันมุมฉันนี่หว่า ให้เราน่ะยอมรับตัวเอง ว่าเราก็เป็นมนุษย์แม่คนหนึ่งมนุษย์แม่คนหนึ่งที่หวังดีต่อลูก แต่ว่ามุมที่เราตะคอกมุมที่เราใส่อารมณ์ไปน่ะ มันทำให้เรารู้ว่าเราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ถ้าเกิดมีใครมากระตุ้นหรือว่ามีใครมากระแทก ให้เราอ่ะแสดงมุมนี้ออกไปให้เรายอมรับทุกคน ให้เรายอมรับว่าเราก็เป็นคนธรรมดา ที่จะมีโกรธมีเกลียดเครียดแค้นชิงชัง เราสามารถมีได้ เพราะเราเป็น ว่าเราเป็นคนน่ะทุกคนเราเป็นคนเราสามารถที่จะรู้สึกแบบนั้นได้ แต่จุดลึกก็คือสิ่งที่ยากก็คือ เราต้องให้อภัยตัวเอง เราต้องให้อภัยตัวเอง ว่าฉันก็มีมุมนี้นะฉันก็เป็นคนนะ อันเนี้ยคือให้เราอภัยให้อภัยตัวเอง เข้าใจตัวเอง โอบกอดตัวเองเมตตาตัวเอง อันนี้คือจุดแรกที่เราจะต้องเยียวยาเนาะทุกคนจุดแรก ทีนี้ และสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้วล่ะแล้วเราจะทำยังไงเกิดขึ้นไปก็คือว่าเราอ่ะได้ใช้คำพูดใช้อารมณ์ความรู้สึกกระแทกลูกไปสิ่งที่เราจะต้องไปเยียวยาคือเราไปเยียวยาจิตใจลูกที่เขาได้ยินคำบางคำของเราไปแล้ว ให้เขาเข้าใจว่า แม่ไม่ได้ตั้งใจนะ สิ่งที่แม่ทำแม่ต้องการให้ลูกดีขึ้น แม่ไม่อยากให้ลูกแบบ ใช้เขาเรียกอะไรแบบไม่เป็นระเบียบอะ อยากให้ลูกแบบดีขึ้น ในความเป็นแม่แต่แม่ยอมรับผิดแม่ขอโทษที่ว่าแม่ได้ใส่อารมณ์แม่ได้ใช้คำพูดบางคำพูดที่ไม่ดีไปแม่ขอโทษ แม่ไม่ได้ตั้งใจ คือทุกคนให้เราเคลียร์ณโมเมนต์นั้นที่เรามีกำลังมีปัญหากับลูก อันนี้คือการเยียวยา อันนี้คือการ เราต้องบอกให้ลูกเราต้องเขาเรียกอะไรเราจะมีวิธีการคุยกับลูกเนาะว่าให้เขา เห็นว่า เพราะอะไรเราถึงได้แสดงกิริยาหรือว่าใช้คำพูดรุนแรงไป จริงๆแล้วเรารู้แหละว่าเราทำเพื่อเขาเพื่อให้เขาพัฒนาตัวเองเพื่อให้เขามีระเบียบวินัย ในเส้นทางของการเป็นนักเรียนของเขาอ่ะเราอยากให้เขาดีขึ้น อันนี้คือจุดมุ่งหมายเราแต่ในมุมหนึ่งที่แม่ไม่น่ารักอ่ะแม่ขอโทษได้ไหม แม่ขอโทษได้ไหมเพราะว่าตอนนี้แม่ก็รักก็กำลังที่จะพัฒนาตัวเองอยู่เพื่อที่จะเราจะได้จับมือไปพร้อมๆกันกับลูกเราจะเดินไปพร้อมกับเขา เราจะอยู่เคียงข้างเขาวันใดที่แม่ ไม่น่ารักแม่ขอโทษวันใดที่หนู ไม่น่ารักแม่ก็ คือความเป็นลูกอ่ะเรารับได้ทุกอย่างที่เป็นเขาอยู่แล้วแล้วเราจะจับมือไปด้วยกันว่าอันนี้ทำได้อันนี้ทำไม่ได้นะ อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ทุกคนเก็ตไหม เป็นเรื่องของ อันนี้ลึกนึงมันเป็นเรื่องความสัมพันธ์เลยทุกคน เรื่องความสัมพันธ์น่ะ การเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วอ่ะ เรื่องความสัมพันธ์น่ะ ยิ่งใหญ่ที่สุด ยิ่งใหญ่กว่าเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องหน้าที่การงาน คือเป็นอันดับหนึ่ง ความสัมพันธ์เนี่ยคือเซนให้ความหมายคืออันดับหนึ่งเลยกับการที่เรา จะใช้ชีวิตเดินต่อไปข้างหน้า คือถ้าความสัมพันธ์เราไม่ดีอ่ะทุกคน ในเมื่อครอบครัวมันยังไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันน่ะ ถ้าเราเดินต่ออ่ะ ทุกคนคิดว่าทุกคนจะมีเขาเรียกอะไรแบบไปทำงานด้วยอารมณ์รื่นเริงเหรอ เราการทำงานเราจะมีประสิทธิภาพไหม ถ้าเรื่องครอบครัวเรายังไม่ได้รักกัน เรายังไม่ได้เมตตากันเลยอ่ะ เราทุกคนคิดว่าทุกคนจะมีสติสัมปชัญญะในการทำงานได้เต็ม 100% หรอ ทุกคนเรื่องนี้สำคัญเลยออกมาแชร์เพื่อหวังว่าสิ่งนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่แบบ ฉันอยู่ในเส้นทางการพัฒนาตัวเองนะ ฉันอยากเป็นคนที่ดีขึ้นนะ แต่ระหว่างทางมันเกิดเหตุที่แบบมันไม่ดีแหละ แต่เราก็ต้องยอมรับทุกคนเราต้องยอมรับ ในมุมนึงยอมรับ เสร็จแล้ว พอเรายอมรับอ่ะทุกคนสิ่งที่เราจะได้อะไรรู้ป่ะ คือการเรียนรู้ พอเรายอมรับในมุมมืดของเราว่าเราเป็นคนขี้โมโห ว่าเราเป็นคนพูดจาไม่น่ารัก นะ เราจะเกิดการเรียนรู้ แล้วเราจะไม่อยากพูดอีกทุกคน เพราะเราได้เรียนรู้แล้วอะว่าการคำพูดแบบนี้มันมีผลกระทบต่อเด็กคนนึงอะเราจะไม่อยากพูด หรือเราจะมีวิธีการ ที่มันอ่อนลงกว่านั้นอะในครั้งต่อๆไป อันนี้แหละ อันนี้คือจุดสำคัญในการที่เราจะเติบโตทางด้านจิตวิญญาณ มันสำคัญมาก มันสำคัญเราไม่รู้หรอกว่าคำพูดอะไรมันไปกระทบจิตใจเราจิตใจลูกเราอะเราไม่รู้
ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้อีกค่ะ